อ้าไปจุ่มอยู่นะ อยู่ไหนใช่ไหมเสื้อมือนี่
อืม
เงามันนะ เอาลึกๆในเงามันนะ อ้าวนะ ป้าเยอะเลย เต็มป่านี่นะน่าน่า ป้า หาเสือลูกอยู่พี่น้อง เห็ดนั่นนะ ในจนจะเต็มกระตาทางตัวจุ่มทางตัวบาน สบายดีเบิร์ดสุขุสุคนเด้อ วันนี้กันทุกคนให้เฮามาหน้าดงคือเก่ามาหาเฮ็ดอีแม่ว่าเฮ็ดอ้อหลาย เพิ่อก็ได้เฮ็ดบ้านเฮานะได้หลายจนขนเอาจนบ่ไหวเนาะบางคนก็ เห็นเขาลงเฟซแซวๆหลายพิลึกเฮ็ดปีนี้นะเฮ็ดโปเฮาก็สิไปหาเบิ่งแถวคือหน้าแถวแถวป่าแถวโพนแถวนี้แหละ ปะไปนำกันทุกคน นี่ฮะวันนี้ทางโพนนี่สิ
ตอนนั้นได้สีเขียว
เฮ็ดนะเฮ็ดโปะนะมันสิอ้อแถวบ่อนเคยเอาปีกายมันมันอ้อบ่อนมันเคยอ้อนะทุกคน แต่ละยามแต่ละเดินนะมันเคยอ้อบ่อนเลยมันก็อ้อ
เดี๋ยวสาวให้
ข้างหัวโพน บ่มีวันนี้ ไปเบิ่งทุกคน
ไอ้ชอบมันมีอยู่นี่นะสาวเห็นปะ
มีตรงมาเงี้ยวตัวเฮาอันเอามันยังแข็ง มียอดใหม่อยู่นะ ที่เลย อ่าหน้าดอกนั้นใหญ่เด้ อ่าไปจุ่มอยู่นะ อยู่ไหนมันก็มีเฮา
นี่อะไร
น่าจะว่าออมหัวโพดนี้ก็มีเนาะ นี่เห็นนะ อ๋อ
เห็นเป็นรถ
น่าน่าน่าอ๋อ นี่นี่ น่าน่านี่แค่นี้ตั้งกระปุกกระปัก คักอัลลี่
หามันขึ้น
อ่านี่ให้เธอแล้วนี่ เออมันเห็นเห็นดอกบานๆก่อน มึงเนี่ยก็คือหนึ่งได้ก็คือเถงหนึ่งทุกคน นี่หมอรด น่ะนี่ก็หากระพ้นนี่ เห็นตัวนี้ก่อนนะ
เห็นข่อยมันมีการเห็นเห็นดวง
บอกแล้ว บ่อนนี้มันเคยออกบ่เนาะ อืมจะหอนเงามันเอานะ
กุกเยอะก็ได้
อืมน่ะตัวจูบมันนะ หากระพ้นตั้งกระปุกกระปอกอยู่ เหยื่อเลย
เงินก็อีเลย
เหยื่อก็เขาเอาไปขายแถวนากุจานี่ เขาไปขายนะดอกว่าได้เหยื่อได้ อืม เป็นได้ไปเฮ็ดโป๊ะนะอ๋อนะโพนโป๊ะรถ จิ้มไงบ่เอาไม้จิ้ม
ก็ก็เอาเสมอินมา
ก็เอามีดแบบ
เออ
มีดไปคือแบบบ่ยี่หุ่นกันเลย
อะ
อ้าวน่ะ
เอามากระตานะ
มาแม่ มาล่มเลยเฮ้ยมาเสียมือนี่
อืม
เออ เงามันนะ เอาลึกๆในเงามันนะ อืม คักลี เอ้ยพิมพ์ได้สามารถบ่มันนี้นะ
อืมตอนนั้นก็ได้กับอีสาวได้อยู่ บอกอีหลายนะ
ได้บอลไหมบ่
อืม ทุกเล็กไปเอากับอีเมดอกบองเก่าหั่นแหละ
อืม
เสานี่นะได้
นี่นะทุกคน นี่ ยังมันพ้นมาบ่ได้หมดได้นี่นะมื้ออื่นมันก็มีอีกนี่ จะได้เงาบ่ได้ค่ะเอาบ่ได้
อีเมสเอาเสมไปก็แล้ว
เออแม่นความอีเมะเนาะ
จริงๆว่า ฮะ
แม่นความอีเมะสิ เอาเสียมบ่ฮักอะ
วันนี้ภาพได้เก็บนะ
เอาเสียมไงเอาไงเอาแล้วเนาะจะบ่คัก เฮาบ่ได้นะคน บ่นั้นก็
ตัวนี้ค่ะเข้าไหมถึงเอาละ หักเอาเลย
อ่าน่ะน่ะน่ะลามไปพู
มันสาวด้วยมีน้อยนี่เอาบ่
เอ้า น้ำมันหากระพนดินแตะเสิร์ฟ ค่าหาไหม
ตัวนี้ก็หากระพล
อายบ่เห็นบ่ตัวนี้นะ ตัวหากระพุ้นแห้งเงาใหญ่นะ
หาอีสานเลยฉันมีจะบ้องเคยเอา
อืม
หาของอีสาน หมดเลย
น่ะบ่นะ อืม พุ่งหนเงามัน เงาบนซื้อเห็ด
อืม
มืดว่าแถวนั้นฝากฝุ่นจะบ่มีไอ้ ฝากหัวโพนฝากฝุ่นนะอ้อมไปเบิ่งดู
นี่
มืดบ่แค่นั้นนะ หมูบ่เยอะไปเลย โอ้โหโพนแถวนั้นก็บ่ได้เกิดนะ บ่โพนนะ นี่ก็มีหัวโพนคือกัน หาเบิ่งถือหัวโพนแถวนี้ก่อน ตอนเช้าเป็นหูอยู่ดอกเยอะนะเลย บ่เห็น หนามบ่
ปาก
เอาเกิดอยู่นี่ อ่า หลายบ่
อืม
ป้าดอกเหยื่อก็บอลเฮาเอากินนี่อี อ้าว นะ ป้าเหยื่อเลย ป้า อันนี้นะเย็บมันวันนี้นะเพื่อเย็บนี่นะ
เพื่อเยี่ยม
นะ
หมา
อ้าวแม่ดอกเหยื่ออะไรมันอยู่นอกนี่ผัด พอมาเงี่ยวบอลเฮาเคยเอามันแข็งทุกคนมึงแน่มันบ้ามันสิเกิดนะ เกิดอยู่คือคือหนึ่ง นะอ่า ดอกเหยื่อพร้อม ลองเหยียบเด้อนะ
ย้อนอะไรเลย เอาเอา
อืมคักหลีนี่เสืออยู่เป็นเป็ดนึง
ลงมาครบ
ไปหาให้มันยากอีก ดินก็อ่อนๆดินใส่นะ เกิดเป็นแถวเป็นแถวอยู่ นะนะนะ แถวนั้นก็ แบบนี่คือมันเกิดตามมัน ตามเส้นน่ะนะแบบมันไปเป็นเส้นเป็นเส้นไปนะ มันเกิดตามขี้ปุอะไรเนาะ ดินอ่อนค่ะอะไร นะ ดินนะ ผัดเกิดอยู่นอกผัดดอกเยอะเนาะ กะหรี่น้อยก็ได้นี่สิ
มันหากระโปรง มันหาเกิด ไอ้น้องน้อยมันไม่ได้มาบ่
อยู่ใช่
ไม่น่าบ่
แม่นอยู่หื่นนะเห็นแต่แม่มันได้ หนังยืดเฉยอยู่หานท่าน น่า โอ้ โอ้
ตัวนี้มันไม่
โอ้ น่า อืมข้ากะหรี่ดอกเยอะพร้อม ไอ้ไปหานะกับเมฆนะมีบ่ดอกเยอะซ้ำนี้นะ
กว่าอีเยอะนะ
กว่าอี เห็นเขาเอาไป
หาก็สาวพิมพ์เสือกว่าอีดอกน้อยนะ
เห็นเขาไปขายแล้วมันมีแต่ดอกน้อยจ้ะ เขาเขาว่าเขาเอาแถวแก้มห้วยนะดอกน้อยป่ะ อืม
เออแม่โกงก็เจ้าเวลาไปปลูก
อืม
ไปปลูกตอนนี้ มีเห็น
อืม ไอ้เห็บสิได้เฮ็ดน่ะ สาวสิเอาเด้อตัวยาวๆนั่นนะ
เออ นี่ทำมันอ่อน ไม่ทำมันแข็ง
เอาได้กิน ตาเป็นเสือเฮ็ดเซตัวนี้นะ เท้าแห้งละ เอาไก่ เหี่ยวหอม
วัดละ
ยังแน่นี่ อ๋อเนี่ย ลูกหลูนี่ไหม อ่างามอะไร เนี่ย
ขึ้นไปเฮ็ด
หมดแล้วทั้งนั้นนะ
วัดแล้ว
ปิ้งกินพี่น้อง หอมแซ่บ นี่คือเท่าแต่ว่ามันยังอัน แข็งอยู่นะกุ๊กมันนะ เงาบักใหญ่บักใหญ่นะ เบิ้งนี่ทุกคน มาดอกมันเหี่ยวเหี่ยวทั้งหมด คันเอาไปขายนี่ได้หลายแสนเติบได้นี่ เพราะว่า เขาเคยซื้อของเขามาขายนะดอกน้อยๆนึงถุงสามสิบสห้าบัดคันซื้อถุงเดียวนะบ่พอถ้วยซ้ำมันเอามาแกงนะ แต่ว่าเฮาบ่ขาย <laughs> กินอย่างเดียว
คือคือที่มันมันบ่ เอา ปะไว้
เดี๋ยวพูดนะไปในหาโทรบ่
นั่นนะ เออใช้ใช้กล่องให้สาวสาวทางบนสาวนี่จะไปเอาแล้วยังทันนะ
จะเฮ็ดปีเลย เหลืองคักเด้ ว่าเฮ็ดคอนทังมันเป็นสีเหลือง เฮ็ดยาคู่บ่ เฮ็ดเบอร์นะไฮ เฮ็ดเหลือง เด้อกินเบิ่ง เอ้าทางในคือดำ น่ะ อิเบื่อ เฮ็ดไปสั่น นี่หัวเฮ็ดปาดบ่แม่น บ่แม่นเอาผู้เดียวซ้ำเอาดอกเดียว เอาน้ำไม่เอาอีบ่
ถามไปบ้างว่าบองเอางูบ่เอออยู่หันน่ะเด้
นะก็ พอมาก่อนะ
ผมก็อีสาวได้นะ
อืมมาดูเอาอีบ่ บ่ดับ สูนมันบ่
บ่ได้เดี๋ยวจะ นี่มันอ้อได้สองดอกนี่ ได้สองดอก
ลกมากเลย อ๋อนี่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 
ว้า
เข้าเลย
วันนี้สผู้ดีว่าอยู่เฮาบ่มี
เราเบิ่งดูเราเบิ่งหาหาเบิ่งดอกสูงมันเถอะทาง น่ะ เออ
นี่นี่พี่เอ้ยเอ้ยมีหลายเด้อ
อ้าวไปเบิ่งไป
มีหลายเด้อเปล่า นี่
สูงมันบ่
หวาน
นี่ไปบ้าน
หลายเด้ออยู่นี่นะ เอาได้
วันนี้ป่ะ
เอออยู่หั่นแหละ
อ๋อ
เห็นบ่
อืมอ่ะฮู้ ฮู้ เต็มป่านี่นะน่าน่า ป้า หาเสือลืออยู่พี่น้อง จะได้แต่เท่ากันบ่เท่าก็บ่เห็นนี่นะ
ว่านี่ตัวเอาบ่ได้แล้ว
กันบ่เท่าก็บ่เห็น
ว่านี่ว่าที่
ว่านี่นะบ่เห็นจัง มาหาคันมันบ่เห็นตัวมันบานก่อนนะ
ฉันเห็นผู้อื่นเจอกินบ่ได้เลย
เห็ดส้มเท่าเลยนี้นะ เอามือเห็ดส้ม อีกจิ้มก็ได้อ่ะ
ฮะ
ลกเอาลกเอาลก เฮาเป็นคนที่หาเห็ดบ่ค่อยเห็นนะ <laughs> ก็ยังเห็น
จ้าจ้าจ้า
ว่าแล้วก็บ่หมานไปเลยนะบ่ซ้ำอีแม่ หาก็เห็นเห็ดอัน หาก็เห็นเห็ดวันนี้แหละ
เต็มกระตาเลย
เป็นก็ไม่ส่งไว้
เต็มกระซื้อทง
มีถุงนะ มีถุง โอ๊ยขึ้นมันแข็งเด้
อ๋อหอม เออมันแข็งตกนะ
อ่าน้ำแข็ง ไอ้น่ะ ตัวน้อยมันน่ะก็ได้อยู่ง่ายเติบ ไม่แข็งบ่มีปีแต่ว่าตัวใหญ่ ก็พอก็พอจะขึ้นมัน
ไปกระตานะ
โอ้ยหอมไม่แข็ง
หอมที่นี่ด้วย หามันลีอยู่นี่ ตัวนี้นะต้องให้ซื้อมันมันเน่าละ
อืม มันมีคือเก่าแล้วซื้อมันกันอยู่พื้นดินดิ
ไม่เป็น
มันเกิดน้ำโปะดิ มันเกิดตาม ตามขี้ดินโปะ ตาม อืม เธอก็ได้กินหมดบ้านหมดเมือง เฮ็ดออกงวดนี้นะ บ้านบ่ว่าบ้านเลอะหลาย เข้าเฟซนะเห็นแต่เฮ็ดทั้งหมด
ประมาณนั้นกระตา มาพี่ อึ๊บ เริ่มโดนอีสาวเลยก็
เบิ่งยับเฮาเลิกๆกว่าหันเด้อมันมีอยู่เด้อแต่ว่าทันได้เฮาเอาไปสิ โอ้ไม่ยุ่งจะเจอเนาะ ยังอ่อนอยู่นี่ จุ่มเนาะ
สาวอะไรก็มีกันมาลอกไปเรื่อยรอดอยู่
หามาได้ตัวนั้น
ถูมันนะนะ
เข้าบ่
กระต่ายนี่ดูสิคนหนึ่งมันตกใจนี่เนาะ
อืม
อ้อยเต็มศีรษะเลย
อืม ว่าจะยังบ่มี เอาตัวนี้นะเงาบ่มีเลย หมดแล้วบ่ ใบใบมะงิ้วจนจะเห็น ใบมะงิ้วโตเอาแมงแข้ง บุคลำบ่
ข้ามจะนั่งจะเธอ
อันเสื้อพกเสื้อเสื้อบ่ได้ได้คลำได้ เสื้อพกเสื้อนะมันบ่อ้ออีได้ เอาบ่เท่านั่นนี่กะ พกก็ได้นี่เสื้อบ่มี พกป่าไม้คำจอง ไปได้นี่แล้ว มันมืดเห็นแต่ว่ามันมืด ปะไอ้ มืดเดี๋ยววันนี้มืดละ โหโพนนี่เด้โหโพนแค่มัน บอนนั้นบอนเคยเฮ็ดลิ้นนี่บ่ออกบ่
นี่ก็มีนะคุณคีน
โอ้ย
คณะคุณคีนนะ
<laughs> อย่าเว้าพอแหละ หาเฮ็ดก็หาแถวเหล่าเคอเถงนี่แหละทุกคนเลย เหล่าอ่อนเนาะมันเป็นเหล่าอ่อน
เรานี่ก็มี
แบบมัน เคยถางเทื่อนึงแล้วนะ เขาเคยถาง กงไม้ยื้ออ้อเทื่อนึงแล้ว เป็นเคยเป็นทางเทื่อนึงแล้วมันเป็น มันเป็นป่าคุ้มไหมเดินมาโอ๊ยอย่าล้มละ
พอแล้วบอกมันเนี่ยหาอีก
เออพอแหละ เมื่อขูดตีนมัน คนนี้แหละสาวว่าน้ำออกบอก
เอาอีกก็
เคยเถง ขนาดอันยูโกกมาเหี่ยวมันเคยเอามันกะอันเคยเถงอันนี้ก็ยังอ้อ อย่างอีแม่ว่าเราเคยเอาซื้อมันเอาแบบเอาขูดตีนเฮ็ดแล้วไปไปปาไว้ให้นะแถวนั้นนะ บ่หัวปีกายนี่มันออกหรือบ่แล้วยังถามอีแม่หอดแล้วทุกคน เยอะน้ำก็เยอะพอนี้ น้ำกินก็ไม่ได้เอามาอันนี้น้ำน้ำสร้างเขาพอเขาพอเอาน้ำสร้างมากิน นะทุกคน เห็ดนั่นนะ ได้จนจะเต็มกระตาทางตัวจูมทางตัวบาน
ตัวจุ่มหลาย
บางบางหมู่ก็เห็นเห็น มันเท่าแล้ว ก็ได้แต่ตัวบานมัน
ปาติน
ได้ว่านี่จักตาวะสอง
อืม ประมาณ กะ หนึ่งกระตาบแล้วก็ครึ่งหนึ่ง
กระตานึงกับเคิง
อืม
ตัวจูมบ่ตัวบาน
ตัวบานจุ้ม
ตัวเท่าก็มี
มีหมดตัวไปเลยกะ
เฮ็ดเลิกกินนะ
สองกระตาเอาไปเลย
เฮ็ดเลิกกิน
สองกระ สองกระตาครึ่ง
แกงมาเฮ้อเพิ่นแน่เอาเฮ้อเพิ่นแน่เฮ็ดนะ หรือว่ากินเอง
กินเองเฮ้ยสาวผม
เฮ้ยพิมพ์
เอายี่ป่ายนะเต็มกระตา
อืม
เอายี่ป่ายนะ
เอาก็เมะสองคน
อืมเอาคืนนี้
อืมยังโคมเอา เห็นเฮ็ดสำคัญ
แล้วก็ได้กระตาหนึ่งหงกันพอดีไปสองกระตาแล้วก็ยี่เป่าอันนี้เป็นสาม
อืมได้หลายอะไร เฮามาช้านะมาตำหลังเฮ็ด เฮ็ดมันยากๆอ้อแล้วมันเท่าอะไร ใส่ซ้ำนี้ทุกคน
ได้ซ้ำนั้นได้ซ้ำนี้
กินมาแต่งก่อนทุกคน
อันนี้อันนี้มัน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 
ควันร้อนแล้วแต่ละเปื่อยแห้งนี่นะ
มันมันมัน
หอมได้นะ
เดียว เพิ่งวับเพิ่งวับ
เพิ่งวับ เพลงกัน เปื่อยหอม อืม หวานเป็นน้ำเจ้าจ้ว อือหือ ครับ กินมาแต่งแทนน้ำ แซ่บ มาซ้อมตีนเฮ็ดมานี้ทุกคน ตัวเท่าเฮาก็สิไว้แต่ตัวเท่า เฮ็ดมันหลายจนบ่จักสิเอ็นเอาเลยกิน มันเท่าเอาบ่ทันก็มี ตัวนุ่มซื่อ ตัวนุ่มนะ ปิ้งกินแซ่บกว่าหมู่ ปิ้งทาเกลือทาแป้งนัวหอมหวาน ตัวเท่านี่ก็นึ่งแล้วก็ เฮ็ดส้มจะว่าแซ่บเฮ็ดห่อส้มนะเฮ็ดเป็นห่อ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเห็นป้าเฮ็ด แต่ว่า อีแม่เราบ่สู้เฮ็ดปานเลยเราเฮ็ดก็เป็นคือกัน ก็สิบอกให้เราเฮ็ดเบิ่ง ส้มเฮ็ดโปะ